สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นบุญข้าวสากเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เป็นบุญข้าวสาก แต่ตอนเช้าคุณยายบ่ได้ไปวัดเนาะค่ะ พ่อบ้านไป คุณยายก็อยู่บ้านเฮ็ดข้าวสากเนาะค่ะเนาะ เตรียมห่อข้าวจะไปเพล เตรียมห่อข้าวห่อน้ำจะเป็นเพล เฮาก็มาห่อข้าวสากเนาะค่ะ ห่อข้าวสาก ใส่หลายๆ อย่างนำกันเนาะค่ะ ใส่หลายๆ อย่างนำกัน มันจะมีหลายๆ อย่าง อาหารการกินบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อาหารการกินบ้านเฮาเนาะค่ะ ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้ เป็นข้าวต้มขนม เป็นปูเป็นปลาเนาะค่ะ เป็นพริกเกลือเหียแพที่เฮาเคยเฮ็ด เคยอยู่ เคยกินในครอบครัวเฮาเนาะค่ะ เตรียม อันนี้จะเป็นผลไม้ หมากแอปเปิ้ล นี่จะเป็นหมากองุ่นเนาะค่ะ เป็นหมากองุ่น จะเป็นบักยมก็มีเนาะค่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มเฮานี่ล่ะ ก็จะเป็นบักนาว บักนาว ข้าวโพดค่ะพี่น้อง ข้าวโพด บักถั่ว บักถั่ว บักน้อยหน่า บักน้อยหน่าพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะ ข้าวตอกแตก ข้าวตอกแตก ข้าวเฮานี่ค่ะพี่น้อง บีใส่อันละเล็กละน้อยเนาะค่ะ หมากส้มเขียวหวาน ใส่ไป เกลือ เกลือก็ใส่เด้อค่ะพี่น้อง เกลือ เกลือ บักพริกบักพาย มีหยังใส่ค่ะพี่น้อง เครื่องอยู่เครื่องกินเฮา แต่ว่าปลาแดกบ่กล้าใส่ เวลาเอาไปยาย เอาใส่กะต่าไปวัด ย้านน้ำปลาแดกไปย้อยใส่วัดเพิ่น <laughs> เฮาก็เลยบ่ใส่ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องใส่ปลาแดกเด้อ <laughs> คันใส่ปลาแดกก็ต้องเช็กดีๆ เนาะค่ะ ว่ามันจะย้อยใส่วัดเพิ่นบ่ จ้ะ เฮาก็มาห่อเนาะค่ะ เริ่มห่อ เริ่มห่อ เพราะว่ามันจะบ่ทันเพลเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงเพลๆ เพิ่นก็จะพายายข้าวสาก ยายข้าวสาก บ้านเฮาเอิ้นยายข้าวสากเนาะค่ะเนาะ เตรียมเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดให้มันเรียบร้อย จะรอว่าเวลานั้นเวลานี้ค่อยเฮ็ด จ่อเวลามาก็แล่นเนาะค่ะพี่น้อง แล่น เฮ็ดไปเรื่อยๆ เป็นประเพณีค่ะพี่น้อง คิดว่าแล้ว คิดว่าบุญข้าวสากนี่ฝนใหญ่สิตก แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง มื้อเช้าฝน มื้อคืนนี่ฝนตกตั้งตี 4 ตี 4 เนาะค่ะ เกือบตี 5 ตกบักแฮงเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าปกติช่วงบุญข้าวสากเนี่ยทุกปีจะได้กางฮ่มยายข้าวสากเนาะค่ะเนาะ จะได้กางฮ่มยายข้าวสาก แต่ปีนี้ก็เอาเริ่มมืดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ทันใกล้สิเพล เริ่มมืดมาอีกแล้ว ก็บ่แน่เด้อค่ะ ปีนี้อาจจะได้กางฮ่มยายข้าวสากคือกัน คือกับทุกปีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนจะดีช่วงนั้น ยายข้าวสากแล้วก็ออกหาเก็บเห็ดปวก มันเป็นตามฤดูกาลเด้อค่ะพี่น้อง ตามฤดูกาล เฮาก็จะมาเฮ็ดเป็นพวงเป็นสายแบบนี้เนาะค่ะ ของเฮ็ดประจำปี เอาไปวัดแล้วก็เอาไปแจกไปยายออกเนาะค่ะเนาะ ห่อไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่าจะครบ กล้วยเนาะค่ะเนาะ เป็นใส่กล้วย ใส่บักยม ใส่แอปเปิ้ล ใส่บักพริกเนาะค่ะพี่น้อง บักพริก ก็จะเป็นข้าวเฮานำเนาะค่ะ ข้าวเฮา อันนี้ก็จะเป็นข้าวตอกแตก ตอกแตกจะเป็นน้อยหน่า เป็นน้อยหน่า เป็นส้มเขียวหวานเนาะค่ะพี่น้อง เป็นปลา ใส่ปลาไปนำเลยค่ะ ใส่ปลาไปด้วย กล้วย ข้าวต้ม เอามือหยุมเอาเนาะค่ะพี่น้อง มันค่อยสะดวก ใส่ช้อนไม้ ใส่ไม้คีบ ใส่ช้อนมันช้า ข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวโพด แล้วก็เป็นเกลือค่ะพี่น้อง เกลือนี่เราต้องใส่ช้อน <laughs> เกลือ เป็นข้าว เป็นปู เป็นปลา ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ พริก อาหารการกินของเรานี่ค่ะพี่น้องค่ะ อาหารบ้านเฮานี่ล่ะ เป็นมะนาว มะนาวใส่หรือยัง ยังไม่ใส่ ใส่ปลาใส่แล้วเนาะค่ะเนาะ ปลาใส่แล้ว ข้าวต้ม ข้าวต้ม อันนี้เป็นกล้วย ข้าวต้มกล้วยใส่แล้วเนาะค่ะ มันครบทุกอย่างแล้ว ครบทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็มาทำการห่อ ห่อคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เราก็เซฟข้างล่างดีๆเนาะค่ะ บ่ให้อาหารการกินเราไหลออก เอาไม้คัดไว้ ไม้คัดไว้ ข้างบนเราก็มาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้แล้วเราก็เอามาติดกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาไม้คัดไว้ นำมาติดกันแล้วเอาไม้คัดเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เอาไม้คัดไว้ นี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เพราะมันเป็นประเพณีของเราเนาะค่ะ ถ้าเราบ่เฮ็ดบ่ทำก็บ่ได้ เพราะว่าพ่อและแม่พาเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ พ่อและแม่พาเฮ็ดมา เตรียมใส่คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ให้ครบทุกอย่างเหมือนที่เราเคยใส่มาเนาะค่ะ ได้แล้ว ข้าว กล้วย น้อยหน่า ข้าวโพด ปลาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ปลาไปด้วย กล้วย มะนาว เป็นแอปเปิ้ล เป็นมะยม เป็นองุ่นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นองุ่น เป็นพริกค่ะพี่น้อง เป็นพริก ส้มเขียวหวานค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ส้มเขียวหวาน ข้าวตอกแตก ข้าวตอกแตกใส่ไปเนาะค่ะ เพราะมันเป็นบุญข้าวกระยาสารทเนาะ ประจำปี ใส่เกลือด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ถั่ว ใส่ทุกอย่างนะคะพี่น้องที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ เตรียมไว้เยอะๆนะพี่น้อง เตรียมไว้เยอะๆ อาหารการกินเราใส่เยอะ เจ้ากรรมนายเวร เทวดา เจ้ากรรมนายเวร เพิ่นก็จะได้กินครบทุกอย่างเนาะค่ะ เราทำเผื่อเจ้ากรรมนายเวรด้วยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ทำเผื่อเจ้ากรรมนายเวรด้วย เอิ้นว่าประเพณีบุญข้าว บุญข้าวสากพี่น้อง เฮ็ดทุกปี เฮ็ดแล้วเราก็นำไปใส่ไฮ่ใส่นาเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็นำมาติดกัน <laughs> แต่ว่าง่ายก็ง่าย แต่ว่ายากก็ยากเด้อค่ะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับเราเฮ็ด ถ้าเราคิดว่าเราทำยากมันก็ยากเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆมันก็ง่าย ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าจะได้ไปเตรียมของใส่กะต่าไว้ให้พ่อบ้านไปเพลเนาะค่ะ คุณยายไม่ได้ไปเนาะค่ะ ดูแลคนแก่อยู่บ้าน <laughs> สวัสดีค่ะ